หอยแมงภู่จ้าเยอะมาก หอยแมงภู่ที่หัวหินนะคะที่หัวหินค่ะ เกาะตำหินเยอะไปหมดเลย หอยแมงภู่ค่ะ เยอะจริงๆหอยแมงภู่ที่หัวหิน